ใครไปเที่ยว Queenstown ร้านเด็ดที่พลาดไม่ได้เลยคือ Fergbutcher ร้านเบอร์เกอร์เจ้าดังไปทีไรคิวยาวทุกที แต่วันนี้เราไม่ได้จะมารีวิว Fergbutcher ที่ Queenstown เราจะพาทุกคนไปดูหนึ่งในสาขาย่อยของเขาแทนนั่นก็คือ Fergbutcher นั่นเอง ตัวร้านตั้งอยู่ที่ Arrowtown ค่ะ ขับรถจาก Queenstown ประมาณ 20 นาทีถึง Fergbutcher เนี่ยตามชื่อเลยเขาจะเน้นขายเป็นพวกเนื้อสัตว์แต่ว่าจะมีโซนไว้สำหรับขาย hot food ด้วยนะคะ เมนูเบอร์เกอร์ของที่นี่เนี่ยมีให้เลือกน้อยกว่าสาขาหลักแต่ว่าที่เพิ่มเติมมาก็คือเมนูไส้กรอกซึ่งเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะคะ การันตีด้วยรางวัล เราสั่งเป็น Deluxe Cheeseburger กับ The Irish Pork มาลองเพราะเห็นว่าตัวไส้กรอกหมูเนี่ยได้รางวัลด้วยนะ ในส่วนของรสชาตินะคะ ตัวเบอร์เกอร์อร่อยเหมือนกับกินที่ Queenstown เลย เพราะว่าวัตถุดิบมาจากที่เดียวกัน ชิ้นก็เบอเริ่มเทิมอิ่มจุใจ ส่วนเมนูไส้กรอกตัวขนมปังกรอบแล้วก็หอมเนยมาก แต่ว่าตัวไส้กรอกสำหรับเราอาจจะออกไปทางเค็มนิดนึงก็แล้วแต่คนชอบด้วยนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย happy มากข้อดีเลยคือไม่ต้องไปต่อคิวนานเหมือนสาขาที่ Queenstown ตอนที่มาถึงเนี่ยมีคนน้อยมาก อาจจะด้วย location ที่ตั้งของร้าน แล้วก็เวลาที่เราไปด้วย ทีนี้ทุกคนสงสัยกันไหมว่าทำไมถึงชื่อ Fergbutcher ไม่ใช่เบอร์เกอร์ทาง staff เล่าให้เราฟังว่าที่นี่เนี่ยเดิมทีเป็นร้านขายเนื้อสัตว์แล้วก็เป็นซัพพลายเออร์ให้กับ Fergburger เจ้าของทั้งสองก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาอย่างยาวนานจนวันหนึ่งทางซัพพลายเออร์จะเกษียณตัวละก็เลยถามทาง Ferg ว่าจะซื้อต่อไปเลยไหมเลยออกมาเป็น Fergbutcher อย่างที่เราเห็นกันนี้แหละค่ะ ใครแวะมาเที่ยว Arrowtown ก็ลองแวะมาทานกันได้นะคะ